อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ จะพาทุกท่านมาเดินชม สวนสาธารณะนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี เป็นช่วง ฤดูใบไม้ร่วง เข้าสู่อากาศหนาว อย่างเต็มที่แล้วนะครับ
Whakatane
อืม
Japan Garden ไหม garden นะ
อืมกระเด็นเลย นะ
garden Japan Japan Garden
บรรยากาศนะครับ <coughs> ใบไม้สีแดงสีเขียว กำลังร่วงหล่นเต็มพื้นเลยนะครับ อืมก็ ครับสีสันสดใส สวยงาม ท้องฟ้า สีฟ้า ใบไม้สีแดง
ใบไม้สีไม้
<laughs>
ใบไม้สีไม้
ใบไม้สีไม้ กับ หญ้าเขียวๆขจี บรรยากาศนะครับ ธรรมชาติสุดๆ แล้วนางจะพาไปทำอะไรแล้ว นางวนไปข้างต้นไม้แล้ว ไม่รู้นางจะทำอะไร อืม
นางหาที่นอนอยู่ หาที่นอนอยู
จริง่นี่ อืม หญ้าเขียวๆท้องฟ้า สีฟ้าฟ้าสดใส
อยากได้เปลอ่ะ
ซื้อเอาเลยเนาะ ใครก็จะเอามาให้ ถ้าไม่ไปซื้อ
เอาเสื่อดีกว่าเนาะ
เลอ
อันนี้ต้นสีเหลือง
สีเหลืองก็มีนะครับ ก็จะมีผู้คนมาเดิน เล่นในสนามหญ้านะครับ พาหมามาเดิน
คุณเหมือนไม่ใช่หมาเลยอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เหมือนตัวเหมือนตัวนั่นน่ะ
ตัวอะไร อืม นะครับคนแก่ของที่นี่ ก็จะมานั่งจีบกันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ต้องสัมภาษณ์ตายาย
อืม
Hello. Hello.
ไอ้ คนที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรนะครับ เจอใครเรารู้จักไม่รู้จักเขาก็ทักทายเราหมดนะครับ
ตากับยายนั่งมองเลยว่ามันทำอะไรกันวะ
สายตายายอยากจะออกกล้อง อยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์
ต้นนี้มันใบหายหมดแล้วอ่ะ
เออ ช่วงเวลา
อยากผูกเปนอนน่ะ
อืม
อยากผูกเปนอน
หลังก็ซื้อมา ซื้อมาผูกเปลนอนนะครับ
ที่นี่ไม่มี
ไม่มีไงเขามีขายอยู่เบสบาร์อ่ะ
ใหญ่มาก
อืม ครับสีเหลืองครับ สวยงาม ตระการตานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ส่วน ต้นนี้ก็กำลังจะขึ้นเหลือง ยังมีเขียวอยู่ ค่อนข้างมาก คลองระบายน้ำนะครับน้ำที่นี่ค่อนข้างใส จะไม่ขุ่น เพราะว่าเมื่อวานฝนตกทั้งคืน วันนี้อากาศสดใส ฟ้าหลังฝน น่ะเด็ดของเขาอีกแล้วก็จับหรอก
มันเหมือนใบอะไรที่บ้านเรานะ
ไม่อะไรล่ะ
ใบอะคิดไม่ออก
อืม
ไม่มีต้นอะไรที่เหมือนบ้านเราเลย
ทำไมก็สะเดาอะ
เออมีต้นแคด้วย
<laughs> จริงนะ ครับ ความสวยงามของท้องฟ้าที่นี่ เป็ดไปไหนล่ะ
วันนี้เป็ดมันหนาว
หนาวตรงไหนมัน
วันนี้เป็ดมันหนาว
อากาศวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับอบอุ่นครับเย็นสบาย ประมาณสิบแปดองศา น่าจะได้ โอเคครับ ก็แค่นี้แล้วกันครับเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
นี่จะไปหาเปนอนค่ะ
<laughs> ไปหาที่นอนแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย